สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิถีบ้านนา นาทมชาแนล มื้อนี้สิ ต้มเส้น ต้มใส่กระดูกหมู นี่เลือดหมู เทียมเจียวกระเทียมเนี่ย ใส่อย่างนี้หลายอย่างอยู่ต้ม ใส่ลูกชิ้นน้ำ ใส่บักถั่ว ถั่ว ปอกปอกเอาในมันมาตำตำ เฮ็ดแบบก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่ผักใส่หยังเข้าไป ต้มเส้นนี่แหละเส้น เส้น วุ้นเส้น
มีผักหรอ มะม่วง มีผักมาหนูเขาเอาผักมา
กำลังต้มน้ำซุปอยู่ เฮ็ดต้มเส้นย้อนยุคจักหน่อย ใส่พริกป่นใส่น้ำตาล ใส่ซอสชะอิ้วเข้าไป โอ้แซ่บ แซ่บคือกัน กินกับข้าวเหนียวบาดนี่
เออมีอยู่
แซ่บขนาดใส่ส้มส้มจักหน่อย น้ำส้มอยู่ไทยแลนด์น้ำส้มนี่
เอามาเลยก่อนนะคะ
ใส่น้ำส้มเข้าไปเว้ยแซ่บแซ่บ เพื่อได้รอกระดูกหมูสุกพุ่นแล้ว ต้มแห้งกระดูกเลย อาจจะสั้นๆจังหน่อยจ้ะว่าได้เปิดไฟอยู่แสงบ่พอ
เปิดในไฟ
เปิดไฟก่อนจักแป๊บนึง กล้องสั้นหน้าสั้นหลังอยู่เด้อเพราะว่ายังตั้งบ่ทันได้อยู่
โอ้แก่
อ่านนะ เป็นหงแสงสว่างตาข้างข้าวเลย
ตอนก็เราดองยา ถ้าพร้อมกับเราดองยา เอาลูกชิ้นมาล้าง เอาลูกชิ้นมาล้างหน่อยสิ
ฮะ
ลูกชิ้นมาล้าง
กินสุกแล้วบ่เนี่ย
เอามาล้าง
หมึกทั่ว หมึกทั่วดินสิได้เอาไปตำมัน ตำใส่กระปุกอันนี้แหละบ่ได้ตำมันละเอียดปานใดดอก ตำ หยาบๆก็พอแล้ว เต็มหม้อเลย
มาถ่ายไว้เลย
ปาดเถอะ
อ่านของมันเลยเป็น
อุ้ย ต้มเต็มหม้อมอกหลอกเลย กินหมดบ่ล่ะนี่
เบิร์ด ใส่เลือดมันก่อนนะ
ให้เลียดเข้าไปอีกเหลือหม้อเลยบาดนี่
สำหรับ
เอ้ย เต็มหม้อเลย พุ่นน่ะ ต้มเส้น
ตักเอาตามสบาย
แล้วจังตักออกมาปรุง ตอนนี้ต้มไปเรื่อยๆกัน
น้ำต้มนี้ให้ตัก นี่แหละ ที่ตักเส้น
เอาไหม
ที่ตั้งให้เบิ่งเลยบ่
เป็นมันยาวโพดตัดออกจากเครื่องก่อน ยาวเป็นเม็ดสองเม็ดพุ่นก็มีแต่ละเส้น ถ้าได้ไม่ทันสันก็ย่ำกินมันจะง่าย เทียมเจียวเรียบร้อย ถั่วป่นเรียบร้อย หอมซอยเรียบร้อย ชิมตักมาชิม ต้มเส้นเรียบร้อยเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยแล้วก็ปรุง เดี๋ยวเราชิมน้ำกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มเส้น ต้มแบบอีสานบ้านเฮา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวชิมมันก่อน อืมแซ่บๆครับผมมาเด้อกินต้มเส้นน้ำกันครับผม แซ่บๆสุดยอดเลยมื้อนี้ บัดสุดท้ายจะได้เหี่ยนกระดูกด้วยต้มกระดูกไว้ ต้มน้ำซุปกระดูก มาเด้อครับเด้อ ต้มเส้นน้ำกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิป ช่อง วิถีบ้านนานาทมชาแนล แน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอกิน ต้มเส้นแซ่บๆกันครับผมลาไปซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ